เอ้ย จบกันก่อนนี้นี่แหละ เอ้ย มาผู้ช่วย อย่างน้อยก็มีปริมาณหินนี่เยอะอยู่นะ อืมอย่างน้อยเราก็มี เฮ้ยขอโทษแล้วคุณไม่ออกไปเมื่อกี้เราคุณเล็งไม่โดนไปดิน อุ้ยแซดแซดอะคนแซดเลยผมแซด อู้ ฆ่าหมดนั่นนี่ไหมเอาแบบศูนย์พันไปเลยอ่ะ
มีสักพันสักพันอยู่ข้างล่าง
เออ อืม เอ้ย เอ้ย รู้สึกอารมณ์ไม่ดีทันทีคิดแล้วก็คิดอีกว่าทำไปได้ไงวะน่ะ ทำไมถึงทำอย่างนั้นกันได้ ไปไป แล้วหมดมันก็เกิดแล้วไม่เกิดมาเกิดในกอโหมาใน ทำไมก็จะหมดขาดแคลนแล้วเนี่ย นี่ดีกว่านะก็คือ เออไม้มาจากไหนวะเนี่ย แล้วผมก็ปลูกแล้วมันไม่โตดิ ไม้พันธุ์ไหนวะเนี่ย พันธุ์ไม่โต เออ อันนี้ยังดีนะที่ยังมีสเต็กอยู่สองอัน เออความหวังของเราผู้ช่วย อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วแหละ ไม่เวลาคับขันนะคนคับขันนะอุ้ย
โอ้
มา มันไม่คับขันหรอกนะโอเคไปตัดไม้เราสักสองสามปีก็เสร็จแล้ว อุ้ยเหล็กงั้นเอ้ยนี่เหล็กนี่หว่า แต่เราไม่มีหิน เออว่ะเรามีหินแต่เราไม่มีไม้เออ ไม้ไม่มี อย่างนี้จะทำยังไง อืม โอเคเราขุดไปอย่างนี้แหละ อืม เอาให้มัน กลวงไปเลย กลวงกลวงบอบอบโอ้ยเอาไว้ทางขึ้นนะนะ ผมว่าผู้ช่วยจะดีนะ เฮ้ยคุณทำอะไรตรงนั้นนะจ๊ะ ยิงมาเร็ว Come on มาเร็วโอ้ โอนโอ้ no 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 no
ของหาย
ป้ามเฮ้ยมันดับโทเอนโทเฮ้ยโทเมนโทโทเมนโท โทเมนโท โอ้ทำเลเลยอะ บอกเลยของทอดกลมๆทำไม่ได้ดิพอดี เอ่อ พอดีผมไม่ใช่เชฟ โอ เค พอนี้ก็คงจะเสร็จแล้วมั้ง เก่งไม่มีอะไรหรอกนั้น ก็ปลอดภัยหายห่วง แต่ที่ไม่ห่วงคือที่ขุดผม เนี่ยเออ อุ้ยเย็นขา ขาถึงกับชา เห็นที่ขุดแล้วจะสลบทันที รับไม่ได้ มา โอเค อย่างแรกที่ทำมาอย่างแรกเลยนะคนสิ่งที่คือเป็นมาตรฐาน มาตรฐานของคนที่เล่น Minecraft คือ วาง เตาเผาใช่ แล้วก็ นี่โอ้ยมัน มันสิ่งเปลืองมาเนี่ยทุกคนถามหน่อย มันคุ้มไหมอะเนี่ย ผมต้อง คิดยังไงให้มันได้เนี่ย ให้ไปต่อขึ้นในบนนั้นอ่ะบนนั้นเลย หมู่บ้าน
ไม่นอนก่อนนอน
นอนแป๊บ เออเมื่อกี้จะ ปวดหัว อืม แต่ ความปวดหัวเรา สลายไปดีไหม ลบความทรงจำผมแล้วก็จะปวดหัวไปไหน
นี่
ลบความทรงจำดีไหม
ฟังด้วย
โอ้พี่ไม่ดีนะทุกคนเพิ่งเห็น โอ้โห มันหมู่บ้านไม่เอาดีกว่า โอ้ มีคนแตกแล้วหนึ่ง แตกแล้วหนึ่งแล้วยังไงยังไงเราก็มีของอยู่ดี เออ ผู้ช่วยเอาพอมึงว่า เราพอกันแค่นี้กันก่อนดีไหมไม่งั้นเออ เออคลิปมันจะแบบเออ ยาว ยาวโคตรยาวเลยเอาละ เอาละคนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ติดตามผมด้วยนะแล้วก็ขอไปกันแค่นี้กันแล้วนะเอาไว้คลิปหน้ากันนะใครที่ชอบหรือกดไลค์กดแชร์ติดตามนะเอาผมไปกี่รอบแล้วโอเคไปก่อนครับบ๊ายบาย